ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ມາພົບພໍ້ກັບສາວນຸ້ຍເນາະ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ຫັ້ນເຮົາຊິໄປກ່ຽວ พี่น้อง ได้ກົບໂຕບັກໃຫຍ່ເນາະ ຝົນຕົກມື້ຄືນນີ້.
ອັນນີ້ກໍຄືພໍ່ນ້ອງນິກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນແມ່ນຊ່ອງຫຍັງກໍ
ພອນນະພາ Channel.
ພອນນະພາ Channel.
ເອົາເດີ ປີ້ງກົບ.
ປ້າ ໂຕບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ.
ຝາກຊ່ອງອ້າຍເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ.
ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງເພິ່ນເດີ. ເຂົາບອກກັນພີ່ນ້ອງ FC ໄປເບິ່ງຫຼາຍເທື່ອເນາະ.
ຂີ້ກົບ.
ພອນນະພາ Channel ນະຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ເຂົາບອກໃຫ້
ເອີຍ ອີກໂຕໜຶ່ງ.
ນ້ອງນິກ ເທົາໂຊກັບອັນເທົາແປ້ງແມ່ນເພິ່ນກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ແກ່ນະປ້າພີ່ນ້ອງ.
ມື້ນີ້ມານີ້ລີ.
ຊິອອກກົບກໍບໍ່ຈັກພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຫວຍອອກ ມື້ນີ້ຫວຍລາວອອກນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ກົບສອງໂຕ
ພີ່ນ້ອງ. ເອີຍ ນຸ້ຍໜ້າແຕ່ງໂຕບອກຄືມາກ່ຽວເຂົ້າ ຄືມາຫຼິ້ນ. ຢ່າວ່າງນີ້ຢຽບເຂົ້າເລີຍ ບໍ່ໂຕນນັ້ນ.
ຢ່າຢຽບເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນໃຊ້ອັນຕັກຈານ ໂຕລົ້ມແລ້ວ
ຕັດຫຍ້າ
ໂຕລົ້ມແລ້ວຈະຕ້ອງໄດ້ກ່ຽວມືເນາະ.
ອ້າວ ເຂົ້າໄປ ເຮົາຢຽບເຂົ້າທີ່ນີ້ ອັນນີ້ມັນແມ່ນເຂົ້າຈະບອກ ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ.
ສາວຂາຂາວກໍລົງມາກ່ຽວເຂົ້າເນາະມື້ນີ້.
ເຮົາໄປກັນເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ນ້ອງດານະ.
มาพี่น้องตอนนี้น้องโซกับน้องแบงค์เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวเนาะตอนนี้ค่ะ มีแต่ผู้ดุๆโดยเฉพาะทาโซมาเลย โซ น้องเฮียมากกับเด็กๆกลับมาเกี่ยวข้าวซอยเนาะเพราะว่าเก่าปกติค่ะเราจะเอาอันจักตัดหญ้าตัดเนาะตัดแบบเป็นแนวเป็นแนวเลย แต่อันนี้ค่ะเขามันล่มนะเราต้องได้ใส่เกี่ยวมือเนาะแบบสมัยตะกี้เพิ่นจะใส่เกี่ยวมือ ตอนนี้
พี่น้อง
ค่ะ
น้องดานะถ่าน้องดานะ ถ่าจมเข่าเนาะพี่น้องเนาะ เอียงค่ะ
พอได้แมงมา
แมงม่ามันสิครบมือ เลือดออกไป
<laughs> พี่น้องนี่แม่อันนี้อันตัวอันนี้เรียกว่าอะไรที่ฝั่งไทยเรียกว่าตัวอะไร อันนี้คือ
ขี่เข็บบ่
แมงม่าเนาะฝั่งลาวเนาะ แต่เฮาบ่ได้กินเนาะแมงอันนี้เนาะ กินบ่
กินมันเลย
แมงมันบ่แม่นแมงมันจะแบบหนึ่งอันนี้คือแมงม่าเนาะพี่น้อง
แมงมา
ก็น่ะ
หลายๆเนาะยามเกี่ยวข้าวแต่ช่วงนี้แต่ว่าบ่ฮู้เดี๋ยวนี้ค่ะแมงมันน่ะหายากเนาะพี่น้องเนาะแมงมันมันจะเป็นต้นแต่แซ่บกว่าตั๊กแตนอีกพี่น้องแซ่บกว่าตั๊กแตนตำข้าว
ตั๊กแตนอยู่
แมงมันจะแซ่บกว่า แต่ว่าแมงมันน่ะจะสูญพันธุ์แล้วพี่น้องบ่เห็นเนาะใครเกี่ยวข้าวเดี๋ยวนี้ก็บ่เห็นเนาะแบบเฮาไปถามหาแบบ หลายคนแบบอยากได้อยากซื้อนะก็บ่มีเนาะมีแต่ตั๊กแตน
แม่จะตอนน้องนาเมื่อบ้านกะไอ้มุ้ยจะทำชื่อน้ำอยู่ว่ามีบอก
น้องชอบเกี่ยวข้าวไว้ไงเด้อพี่น้องได้ข้าวแบบข้าวล่มเมื่อคืนฝนตกนะพี่น้อง เขาโซกเมื่อยบ่ เมื่อยเนาะเพิ่นบอกเพิ่นเมื่อยเนาะเพิ่นหากะมาเกี่ยวเพิ่นหากะเลิกโรงเรียนแล้วก็มาเกี่ยวข้าวเนาะข่อยมาหาเงิน
มื้อนี้เพิ่นเลิกโรงเรียนไวเพราะว่าอาจารย์ไปดึงบุญส่งเฮือเพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่าข่อยหาเงินเพิ่นบอก อ้าวก็เดี๋ยวจะมาเกี่ยวข้าวซอยสิ เพิ่นบอกเพิ่นมาหาเงินพี่น้องตายเขาเลยว่าน้องเขาอ่านดูความหมู่ผู้ดีเนาะเพิ่นบอกเพิ่นมาหาเงินบ้า
ออกออกอู้กี้กะ
ยังออกแล้วนะน้องนะถ้าชอบคือเกี่ยวค่ะแบบต้องเอาไว้ดีๆไหม
เขาล่มนั่นตัวนี้
อ๋อเพิ่นบอก อย่างมาแม่เขาเสียมาเขาเดี๋ยวเขาจะเกี่ยวข้าวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ขอมาแบ่งเลยเดี๋ยวอันนี้คือเกี่ยวข้าวให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อพี่น้องใครอยากเห็นตอนนี้เกี่ยวข้าวนี่
มาเลย
มาน้อยก็จะเป็นลูกไผ่ฝั่งไทยฝั่งคุยอยู่บ่เนี่ยนะ
<laughs> สั่งโดย
ฝั่งไทยอยู่บ่เนาะนี่มาตอนนี้ สาธิตการเกี่ยวข้าวนะ
โอเคมาจับให้
เอาได้ยังออกเร็ว
เกี่ยวสิเกาะเจ้าได้
มันมีแต่หยาเนาะเขาเข้ามา
ต้นนี้มันยังเขียวอยู่เลยเกี่ยวเลยสบ
อื้อ ฮังนกพี่น้อง
เกี่ยวข้าวก็เก่ง ดำนาก็เก่ง สิบ่แม่นสเปคเจ้าเลยบ่
ด่าก็เก่งเนาะ
โอ้ อันนี้เขาบ่มักความ
ฮ้องเพลงก็เก่ง
ร้องเพลงก็ไพเราะอีกซะด้วย ว้าวุ่นเลยทีนี้
ว้าวุ่นเลยจ้า
มันหญ้าหลายเนาะพี่น้อง หญ้าหลาย แถวนี้หันน่ะ หญ้าหลายเลยพี่น้อง
แม่
หญ้าเต็มเลยพี่น้อง แต่ว่ายังแบบยังสุกบ่ดีอะนะ มันยัง แต่ว่าเขาเกี่ยวแล้ว แต่ว่ามันเนี่ยนะแบบ
โอ้ ว่าสิได้เป็นลูกสะใภ้ฝั่งไทยบ่ เกี่ยวหน่อยเดียว
น้องดาวมาเกี่ยวหน่อยเดียวนึง สาวนุ้ยเพิ่นน่ะทำหน้าที่ขนเนาะ กับ
คนเฮาเป็นคนขน แม่เฮาก็เป็นคนขนเนาะ น้องดาก็เป็นคนขน
ส่วนนางน้อยสะก้อยพี่น้อง กินอย่างเดียว บอกเอาเป๊ปซี่มาให้กับ บ่ว่ะ
พี่น้องกำลังขับรถอยู่
ซึ่งว่า
นั่งเอิ้นอ่ะ
เขาครอบครัวเขาเอ้ยนางไอ้ต้นเพิ่นก็บ่ได้จ้างไผเนาะ ครอบครัวอาพรนภาชาแนลเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดกันเองเลย เพิ่นก็พาลูกพาหลานเฮ็ดเนาะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดส่ำทุนเฮา แล้วก็เฮ็ดส่ำเหื่อส่ำแฮงเนาะ ค่อยเฮ็ดไปมื้อละหน่อย ใครแต่ท้าวแบงค์กับท้าวโซ่ แล้วก็น้องนางน้อย เพิ่นดุแน่
แม่มาบัดนี้เพิ่นเกี่ยวจากแล้วพี่น้อง น้องโซ่ เพิ่นเกี่ยวข้าวดุได้พี่น้อง ผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวก็บักไวๆ เนาะ
เพิ่นหาเงินนั่นบ่
เพิ่นบอกว่าหาเงิน หาเงินสิไปหลิ้นบุญบ่โซ่ ถูหาเงินแทนที่จะหาเงินไปซื้อปึ้มหนังสือเฮียนเนาะ หาเงินไปแต่งรถว่ะ ป้า มีผู้สาวแล้วเนาะโซ่อะพี่น้อง มีผู้จักมักผู้สาวแล้วเนาะ คือบ่เอาผู้สาวมาเกี่ยวซอยละโซ่ เพิ่นบอกว่าผู้สาวเพิ่นเกี่ยวข้าวบ่เป็นเนาะ ตาย ก็บ่ได้ให้เอาเด้อ คันเกี่ยวข้าวบ่เป็นเด้อ
ไอ้นุ้ย
บ่ เจ้าก็มาสอนแหละ
นอน
พี่น้อง มีหนอนนะ
หนอนหยัง
หนอนข้าว
มันกัดเลยเหรอ
บ่ น้องโซ่เพิ่นบอกว่าผู้สาวเพิ่นยังเกี่ยวข้าวบ่เป็น เฮาสิบ่ได้ให้เพิ่นเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ อายุยังน้อยอยู่เนาะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวนุ้ยแหน่เด้อ กดติดตามช่องสาวปามุ้ยสาวลาวแหน่เด้อ
แม่น ให้ฮอด 30,000 เนาะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นุ้ยไปนำ